จะได้ พรทีเดียว การอันถวายเครื่องบวงสรวงบัตรพลีกรรมเครื่องเทวตาภีเครื่องกิยบูชาพร้อมระบำบันทั้งหลายขับร้องรำทั้งหลายในผลงานคอยอ้ายไหลเรือไฟของคุณจินตหรา พูนลาภได้สมบูรณ์พูนผลเปี่ยมไปด้วยสัพพมิ่งมงคลทุกๆประการข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบารมีองค์ปู่พระยาศรีสัตนคราชได้โปรดทั้งปวงและสิ่งใดที่ได้ขอให้เกิดขึ้นโดยเร็วพลันทันตาให้สมปรารถนาทุกๆประการขอสิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งสัจจะอธิษฐานปรารถนาสิ่งใดแล้วให้เป็นจริงทุกๆประการณบัดนี้ด้วยเถิด ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะ รักขังพันธามิสัพพโสขออัญเชิญเหล่าทวยเทพเทวดานาคีนาคานาคราชทุกๆพระองค์องค์ปู่พระยาศรีสัตนคราชได้โปรดรวมสรรพมิ่งมงคลทั่วสากลจักรวาลเงินทองลาภยศสรรเสริญเจริญสุขประทานมายังมณฑลพิธีแห่งนี้ในกาลบัดนี้ด้วยเถิด เชิญคุณจิตตลาลุกขึ้นจับโต๊ะบวงสรวงจะได้น้อมส่งเทวดา ว่านะโมพร้อมกันสักนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะเสสัง มังคลา ยาจามะ ข้าพเจ้า ขออาหาร อันเป็นทิพย์ อันเป็นมงคลนี้ แก่ข้าพเจ้า เพื่อความเป็นมงคล มหามงคล สัพพมิ่งมงคล ทั่วสากลจักรวาล แก่ข้าพเจ้า พร้อมครอบครัว และเหล่าบริวาร ของข้าพเจ้า ด้วยเถิดสาธุ สาธุสาธุขอให้สำเร็จดังใจปรารถนาทุกๆประการสิ่งใดอันปรารถนาแล้วเพลงคอยอ้ายไหลเรือไฟขอให้พลันสำเร็จขอให้พลันสำเร็จได้สิบล้านร้อยล้านพันล้านวิวสมดังใจปรารถนาขอให้เปี่ยมไปด้วยเงินทองลาภยศสรรเสริญเจริญสุขพรใดอันปรารถนาแล้วขอองค์ปู่พระยาศรีสัตนคราชโปรดประทานพรในทันทีทันใดเถิด
ไม่ใช่ฝนตก
เรามีใครอย่างอีกบ่ เออเอาติดตามลำดับต่อไป เอาสาธุเอาเลยๆให้ได้ร้อยล้านวิวนะ
คนลืมอันนั้นที่คน ไอ้น้ำ ขอให้พร
เอารวยรวยรวย
ไปดิกลับดีกว่า
โอเค
อืม คนที่มา
เออเอา อย่าฝ่าถ่ายรูปเด้อไทยถ่าถ่ายก็ได้ให้เพิ่นถ่ายเอ็มวีแล้วสะก่อนคันมันบ่แล้วเวียก